สวัสดีค่ะ พบกับวิวีวิมลทินีจาก BSI อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้นะคะที่มาเจอกันเนาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ แต่เทศกาลสงกรานต์ปีนี้เราได้ทำงานเป็นปกติเป็นปีแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ ต้องบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเลยละกันนะคะ เพราะว่า คือทุกๆปีมันก็จะเป็นวันหยุดสงกรานต์ที่เราไปเจอญาติผู้ใหญ่ไปพบปะสังสรรค์เพื่อนนะคะ ตามจังหวัดต่างๆ พื้นที่ต่างๆ และป่านนี้นะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยเทศกาล สงกรานต์ปีนี้เนาะบังเอิญว่าเจอวิกฤต covid19 ค่ะนะคะ ก็สนองนโยบายของรัฐบาลให้หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ ถ้าเราไปต่างจังหวัดหรือว่าไปไหนก็ต้องกักตัวตามนโยบายของทางรัฐบาลด้วยนะคะ ก็ ในวันนี้เองนะคะเรามีมานำเสนอคือในส่วนของมาตรการช่วยเหลือนะคะในของภาครัฐเนาะวันนี้จะเป็นในเรื่องของสรรพากรนะคะว่ามี 8 มาตรการทางภาษีสู้ covid19 เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะคะที่ทางสรรพากรได้ช่วยเหลือเรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของ สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะคะ ก็คือพร้อมสิทธิ์หักเป็นรายจ่ายได้ 150% เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มาตรการที่2นะคะ เป็นมาตรการสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงาน มาตรการที่3นะคะ เป็นมาตรการค้ำประกันสินเชื่อผ่านบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะคะ แล้วก็มาตรการที่4เป็นมาตรการ ภาษีหักหน้าที่จ่ายจาก 3% เหลือ 1.5% เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ มาตรการที่5นะคะ เป็นการรักษาการจ้างงานด้วยสิทธิ์หักเป็นรายจ่ายได้ 300% นะคะ มาตรการที่6ก็คือ การันตี 15 วันคืนภาษีมูลค่าเพิ่มให้ผู้ประกอบการส่งออกนะคะ แล้วก็มาตรการที่7เพิ่มสิทธิ์ลดหย่อน SSF หุ้นไทยอีก 200,000 บาทเลยนะคะ แล้วก็มาตรการที่8สนับสนุนการแก้ไขปัญหา covid19 นะคะ แต่ละมาตรการเองนะคะ ก็จะมีเงื่อนไขนะคะในการใช้ มาตรการที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีเงื่อนไขต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเงื่อนไขแต่ละเรื่องมีอะไรบ้าง อย่างเช่นเรื่องแรกเลยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น ดำเนินการโดยธนาคารออมสินนะคะ โดยที่ธนาคารออมสินนี้จะเตรียมปล่อยเงินกู้ไว้ที่ 150,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่ามาตรการนี้สถาบันการเงินแต่ละแห่งนะคะ ให้เพดานวงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ 20 ล้านบาทนะคะโดย อัตราการหัก ค่าใช้จ่ายจะแบ่งเป็นนิติบุคคลหักค่าใช้จ่ายได้ 150% นะคะก็คือต้องเป็นดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 31 ธันวาคมปี 2563 เท่านั้นนะคะแล้วก็ บุคคลธรรมดาหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริงนะคะเงื่อนไขของการเข้าร่วมนะคะ เนื่องจากมาตรการนี้เนี่ยมันเป็นมาตรการ ที่กระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเท่านั้นนะคะก็เลยจะมี เงื่อนไขว่า ตั้งแต่ 1 เมษายน ปีนี้นะคะจนถึง 31 ธันวาคม 63 เท่านั้นแล้วก็จะต้องเป็นธุรกิจที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าต้องเปิดบริษัทหรือดำเนินธุรกิจครบ 12 เดือนแล้วนะคะใน 1 รอบระยะเวลาบัญชีนะคะแล้วก็ ต้องเป็นธุรกิจที่มีรายได้ไม่เกิน 500 ล้านบาทต่อปีนะคะต้องเป็นนักธุรกิจขอโทษค่ะต้องเป็นธุรกิจที่ทำในบัญชีเดียวนะคะแล้วก็ ต้องเป็นธุรกิจที่ มีการจ้างงานหรือว่ามีพนักงานไม่เกิน 200 คน หัวข้อต่อไปนะคะในเรื่องของมาตรการสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงานนะคะก็คือมาตรการนี้ เป็นการส่งเสริมการจ้างงานของสำนักงานประกันสังคมนะคะโดยจะคิดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นที่ 3% นะคะแล้วก็เป็นระยะเวลา 3 ปีนะคะมีวงเงินสินเชื่อโดยรวมประมาณ 30,000 ล้านบาทนะคะโดยอยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าผู้ประกอบการนะคะจะต้องเป็นผู้ประกอบการที่ขึ้นทะเบียนบริษัทกับสำนักงานประกันสังคมเท่านั้นนะคะแล้วก็ ในเรื่องที่ 3 มาตรการค้ำประกันสินเชื่อนะคะเพื่อ บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะคะเป็นมาตรการช่วยเหลือ กลุ่มลูกค้า SME นะคะทั้งรายเก่าและก็รายใหม่ที่ได้รับผลกระทบจาก covid19 นะคะซึ่งประกอบไปด้วย วงเงินค้ำประกันเต็มจำนวนกู้ใหม่ไม่เกิน 30 ล้านบาทนะคะระยะเวลา 10 ปีฟรีค่าธรรมเนียมค้ำประกัน 2 ปีแรกนะคะแล้วก็ วงเงินค้ำประกันสินเชื่อรวม 60,000 ล้านบาทค่ะ นะคะแล้วก็ ขยายระยะเวลาโครงการค้ำประกันสินเชื่อนะคะ ออกไป 5-7 ปีนะคะจากเดิมนี่ 5 ปีเนาะแล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมค้ำประกัน มาตรการที่ 4 นะคะก็คือ มาตรการลดอัตราภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะจาก 3% เหลืออยู่ 1.5 นะคะก็อันนี้จะแบ่งเป็น 2 ช่วงนะคะก็คือช่วงแรกเนี่ย ช่วงแรกเดือนเมษา 2563 จนถึงเดือนกันยา 2563 นะคะจาก 3% เหลืออยู่ที่ 1.5% แต่ว่าถ้าจากเดือนตุลา 2563 เป็นต้นไปจนถึงเดือนธันวา 2564 นะคะจาก 3% จะเหลืออยู่ที่ 2% นะคะเพราะฉะนั้นแบ่งเป็น 2 ช่วงนะคะ มาที่มาตรการที่ 5 นะคะ การรักษาการจ้างแรงงานด้วยสิทธิ์ หักเป็นรายจ่ายได้ 300% นะคะ ผู้ประกอบการ SME นะคะ ที่ไม่มีการเลิกจ้างหรือปรับลดจำนวนพนักงานลงนะคะ จะสามารถนำค่าใช้จ่ายมาหักลดหย่อนภาษีได้ 3 เท่าของค่าใช้จ่ายจริงเลยละค่ะนะคะ โดยสามารถหักลดหย่อนได้ตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 31 กรกฎาคม 63 นะคะ ตรงนี้เงื่อนไขก็จะมีอยู่ว่า ลูกจ้างหรือพนักงานเนี่ยจะต้องมีรายได้ต่อเดือนไม่เกิน 15,000 บาทนะคะ ลูกจ้างหรือพนักงานจะต้องเป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมนะคะ หรือว่าบริษัทหรือกิจการนะคะ จะต้องดำเนินการครบ 12 เดือนก่อนวันที่ 30 กันยายน 63 นะคะ บริษัทหรือกิจการจะต้องมีรายได้ไม่เกิน 500 บาทต่อปี แล้วก็จำนวนพนักงานนะคะ จะต้องไม่เกิน 200 คนนะคะ ในองค์กรนะ แล้วก็มาตรการที่ 6 นะคะ การันตี 15 วันคืนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ให้กับผู้ประกอบการส่งออกนะคะ โดยผู้ประกอบการส่งออกต้องยื่นแบบภาษีมูลค่าเพิ่มผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ จะได้รับเงินคืนไม่เกิน 15 วันนะคะ ถ้าไปยื่นแบบธรรมดา ยื่นแบบกระดาษนะคะ ก็จะได้รับเงินคืนภายใน 45 วันเนาะ แล้วก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขนะคะ ต้องเป็นบริษัทจำกัดหรือบริษัทจำกัดมหาชนที่มีทุนจดทะเบียนตั้งแต่ 10 ล้านขึ้นไปนะคะ จะต้องเป็นผู้ประกอบการส่งออกที่ดีตามเกณฑ์ที่กรมสรรพากรกำหนด มาตรการที่ 7 นะคะ เพิ่มสิทธิ์ลดหย่อน SSF หุ้นไทยอีก 200,000 บาทนะคะ อันนี้ คือ ทั้งนี้นะคะ จะมีเงื่อนไขการลงทุนไม่เหมือนกันกับเงื่อนไขของการลงทุนของ การลงทุนในกองทุน SSF ตาม นโยบายของกระทรวงการคลังนะคะ โดยมีเงื่อนไขการลงทุนตามนี้ค่ะว่าต้องมีนโยบายการลงทุนในหลักทรัพย์ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างน้อย 65% นะคะ แล้วก็ซื้อหน่วยการลงทุนภายใน 1 เมษายนถึง 30 มิถุนายน 63 เท่านั้นนะคะ ระยะเวลาการถือครองก็คือ 10 ปีนะคะ อันนี้ถ้าใครที่อยู่ในวงการหุ้นหรืออะไรอันนี้อาจจะมีความเข้าใจ อย่างถ่องแท้ก็ได้นะคะ ว่ามันคืออะไรยังไงบ้างเนาะ มาตรการสุดท้ายนะคะ ก็คือมาตรการสนับสนุนการแก้ไขปัญหา covid19 นะคะ ก็คือผู้เสียภาษีสามารถที่จะบริจาคเงินนะคะเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาโรคไวรัสโคโรนานะคะ ก็สามารถที่จะลดหย่อนได้นะคะ ก็ มี หลายๆเขาเรียกว่าอะไรอะหลายๆหน่วยงานนะคะที่ขอรับบริจาคอย่างเช่น โรงพยาบาลรามาหรือหลายๆที่นะคะที่ขอรับบริจาคเราก็สามารถที่จะไปบริจาคแล้วก็นำเงินนั้นนะคะมาลดหย่อนภาษีอะไรพวกนี้ได้นะคะโดยที่ ต้องมีหลักฐานนะคะ เหมือนจะเป็นใบกำกับภาษีหรืออะไรประมาณนี้ล่ะค่ะให้นะคะเพราะว่าเวลาที่เราบริจาคเนี่ยเขาก็จะมีขั้นตอนอยู่ว่าเราจะต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะเพื่อที่จะเอาหลักฐานตัวนั้นมาลดหย่อนได้นะคะก็ ผู้เสียภาษีสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้แตกต่างกันนะคะก็คือประเภทของการบริจาคถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะคะบุคคลธรรมดาถ้าเราบริจาคเป็นเงินเนาะ ก็ หักไม่เกิน 10% ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ถ้าเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ถ้าเป็นเงินหรือว่าเป็นทรัพย์สินนะคะก็หักรายจ่ายได้ไม่เกิน 2% ของกำไรสุทธินะคะส่วนผู้ประกอบการที่จด VAT นะคะ ก็บริจาคเป็นทรัพย์สินก็จะได้ยกเว้น VAT ไปนะคะ อันนี้ก็คือมาตรการอีกหนึ่งมาตรการนะคะที่ทางรัฐออกมาช่วยเหลือในช่วงวิกฤต covid19 นี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามชมคลิปจนจบเลยนะคะก็เดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาดูกันว่ามีเรื่องอะไรที่จะมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ